ขอความเจริญในธรรมทุกท่าน วันนี้เห็นคนเขาเผาพริกเผาเกลือแช่งกัน เวลาเขาแช่งกันก็มักจะเผาพริกเผาเกลือด้วยความเครียดแค้นขอให้มันเป็นอย่างนั้นขอให้มันเป็นอย่างนี้ นะหยิบเกลือใส่เข้าไป แค้นกัน อาฆาตกัน ในขณะที่เผาพริกเผาเกลือแช่ง ควันมันจะไปไหนล่ะท่าน มันก็กลบอยู่ในบ้านของตัวเอง ควันมันก็รมเข้ามาหน้าของตัวเอง เมื่อเผาแล้วไม่ได้ดูทิศทางลม ไม่ได้ดูอารมณ์ ว่าอารมณ์นี้มันไม่ใช่อารมณ์รักไม่ใช่อารมณ์ดี เป็นอารมณ์ร้าย มันก็เข้ามาแสบหูแสบตาแสบเผ็ดตัวเอง ก่อนที่จะโกรธถึงขนาดกับเผาพริกเผาเกลือแช่งกัน อาตมาก็เชื่อว่าต้องมีความเครียดแค้นแบบถึงที่สุดสภาวะใจไม่ดีเลย ดังนั้นเวลาเผาแช่งใครแน่นอน แสบหูแสบตาก็คงไม่ได้เกิดขึ้นที่ใครมากเท่ากับที่ตัวเอง ลูกหลานในบ้านก็เห็นอารมณ์ของพ่อแม่ ก็รู้สึกว่าไม่ได้เป็นมิตร บ้านก็ร้อนพอลูกร้อนสามีภรรยาร้อนที่ทำงานร้อน เมื่อเผาแช่งกันสุดท้ายที่สุดมันก็กลับมารมหูรมตาให้ตัวเองต้องเจ็บปวด วันนี้อย่าได้เบียดเบียนใคร อย่าได้เผาแช่งใครเพราะควันมันไม่ได้ไปไหน มันก็กลบมาทำให้เราต้องแสบหูแสบตา อยู่นั่นเอง ต้องขอจบก่อนนะโยมนะ เพราะมันแสบตาเหลือเกิน เจริญพร